สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบีพระใหม่หรือว่าเสี่ยบีพระใหม่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์นะครับปุยะกาโมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญกันครับก่อนที่จะมาดูเหรียญกันผมขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้นำคลิปเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ลงมา ให้ ดูกันได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับผมและติดตามผมทาง อีกหนึ่งช่องทางคือทางเฟซนะครับเฟซเสี่ยบีรถไถซิ่งนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ครับผมเราก็จะมาดูเหรียญรุ่น รุ่นนี้กันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นไตรมาสหกสามนะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในรังลุ้นห้าพิมพ์นะครับ ลุ้นห้าพิมพ์ หนึ่งร้อยเหรียญอยู่ในรังนะครับลุ้นห้าพิมพ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะเอาพิมพ์ ห่วงเชื่อมนะครับนี่นะครับมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นห่วงเชื่อมนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ดูความคมความชัดนะครับ ความตึงของเหรียญนะครับขอบเหรียญ นี่นะครับ เหรียญนี้รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสมนาคุณยกลังนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อ มหาชนวนนะครับนี่ครับจะต่อคำว่ามอม้าชอช้างนะครับ มหาชนวนนะครับความคมความ ตึงของเหรียญนะครับมีเส้นนี่นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับดูด้านหลังครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ ราคา ก็ระดับหนึ่งนะครับ ก็ราคาสูงระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูความครบความคมนะครับ ยันนะครับนี่นะครับ ยันหลวงพ่อข้างบนก็จะ ดูความคมของตัวหนังสือครับ โอ้โห หลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ยันเย็นคมนะครับ นี่ครับ มีเส้น เส้นของบล็อกครับนี่ครับ นี่ครับ ขอบเหรียญ เนียนครับนี่ครับอันนี้ตอกมหาชนวนนะครับ มอม้าชอช้างคือมหาชนวนครับ หนึ่งลังลุ้นห้าพิมพ์นะครับนี่ครับ นี่ครับความคมครับเดี๋ยวดูข้างหน้าครับ โอ้โห นี่ครับความคมของหลวงพ่อครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอกยันนี้ตรงที่สังกตินะครับนี่นะครับ นี่ครับ ตอก อันนี้อยู่ที่ด้านล่างนะครับนี่นะครับ ความคมของ จี โอ นะครับนี่ครับดูเส้นนะครับ เลขโค้ดนะครับ สี่แปดหนึ่งนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับ เป็นที่เหรียญที่น่าเก็บนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือหนึ่งพิมพ์นะครับทั้งหมดมีห้าพิมพ์ผม ได้มา เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสอง ผมตอนนี้ผมมีอยู่สามพิมพ์นะครับ นี่คือพิมพ์ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับนี่ พิมพ์โชคทวีทรัพย์นะครับ นี่เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เหรียญนี้ก็เป็นมหาชนวนเหมือนกันนะครับเป็นมหาชนวนหน้ากากเงินนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการลุ้นนะครับผมลุ้นมาครับ นี่นะครับโชคทรัพย์นะครับ กระโชกทรัพย์นะครับนี่ครับ เป็นหน้ากากเงิน แล้วก็มีเหรียญ นี้นะครับ วัดหนังนะครับนี่เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับเป็น นี่นะครับ เป็นทองแดงลมควันนะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมได้มาสามพิมพ์ นี่ครับมีสามพิมพ์ นี่ครับ แล้วก็อีกสองเหรียญเป็นเหรียญเหรียญสมนาคุณครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นเสือคับแก้ว นี่ ครับผม แล้วก็เป็นกระโชกทรัพย์นี่นะครับ ไม่ตัดปีกเป็นเหรียญสมนาคุณนอกรังครับนี่นะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ